สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวโยติกาสัจจาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวปิยาภรณ์ รอดดำค่ะ
ดิฉันนางสาวสุภรัตน์ จิตสระค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอระบบ Line Account ห้างทองพลอยกนกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเข้าระบบ Line Account กันนะคะ เราก็พิมพ์ไปเลยนะคะว่า Line Business ค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ แล้วก็กดที่ Line Business ไอ ดี นะคะ ค่ะ พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็กดเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Line ค่ะ ค่ะ ก็จะมีสองรูปแบบให้เลือกนะคะ ก็เข้าด้วยอีเมล แล้วก็เข้าด้วย คิว อาร์ Code นะคะ เข้าด้วย คิว อาร์ Code ตรงนี้นะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเข้าด้วย คิว อาร์ Code นะคะ เพราะมันรวดเร็วนะคะ ค่ะ กดไปเลยค่ะ แล้วก็เราก็เอาโทรศัพท์นะคะ ที่ว่าใช้ ไลน์ นะคะ ที่ ไลน์ ที่ผูกเป็นแอดมินไว้แล้วนะคะ สแกนเข้าไปค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ให้นะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบค่ะ ค่ะ แล้วก็มันจะให้มีเลขยืนยันตัวตนนะคะ ก็กดค่ะ สี่เก้าหกสาม ค่ะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้นะคะ แล้วเราก็จะคลิกไปที่รายชื่อบัญชีที่เราใช้งานนะคะ หลังจากที่เราสแกนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเข้ามาให้ในหน้านี้นะคะ หน้า Line Official Account Manager นะคะ ค่ะ แล้วก็เราก็ไปตั้งค่าได้นะคะ ก็ไปที่ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ ค่ะ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ คือข้อความที่เวลาเพื่อนใหม่นะคะ แอดเข้าไปนะคะ แล้วมันก็จะเด้งขึ้นมานะคะ มันก็จะเป็นข้อความเหมือนกับข้อความทักทายเพื่อนใหม่เหมือนกับขึ้นมาว่าสวัสดีค่ะ อะไรประมาณนั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็แก้ไขได้นะคะ ข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ นี่นะคะ คือข้อความทักทายเพื่อนใหม่ที่เราใส่ไว้แล้วนะคะ มันก็จะใส่ทั้งข้อความแล้วก็รูปนะคะ แล้วก็นำ card message มาใส่ได้นะคะ มันใส่ลูกเล่นอะไรได้เยอะนะคะต่อมานะคะ คือข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะ ข้อความตอบกลับอัตโนมัติก็คือเหมือนกับเวลาที่ว่าลูกค้านะคะ ทักมานะคะ ทักมาหาแบบอยากได้สินค้านะคะ สินค้าว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ นี่ดูตัวอย่างตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่าสินค้ามีอะไรบ้าง เหมือนลูกค้าคลิกไปว่าเออมีสินค้าเหมือนกับสร้อยมือลูกค้าอยากได้สร้อยมือนะคะ เราก็มันก็จะเด้งรูปสร้อยมือขึ้นมานะคะ เราก็ตั้ง keyword นะคะ สร้อยมือค่ะ keyword ก็คือตัวที่ว่าลูกค้านะคะ ต้องการนะคะ เหมือนกับ keyword เหมือนกับลูกค้าต้องการอะไร เราก็ใส่ keyword เหมือนกับลูกค้าพิมพ์ไปว่าสร้อยมือนะคะ มันก็จะเด้งรูปสร้อยมือ คือตรงนี้นะคะ การกำหนด keyword นะคะ ค่ะ
เมนูต่อไปนะคะคือ list เมนูนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็น list เมนูนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเมนูหลักเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็มันก็จะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลา ขึ้นในแชทของเรานะคะ ถ้าเรา add ไลน์เข้าไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าแก้ไขค่ะ ค่ะ เมื่อเรามาหน้าแก้ไขแล้วนะคะ มันก็จะสามารถตั้งค่าได้หลายอย่างเลยนะคะ ค่ะ เราสามารถเลือก template ได้นะคะ ว่าเราต้องการ template แบบไหนนะคะ อันนี้ได้เลือกไว้แล้วค่ะ คือสามช่องนะคะ แล้วก็ แล้วก็มาที่คำว่าประเภทนะคะ คืออันแรกของที่หนูเลือกไว้นะคะ คือตัวอย่างสินค้า ก็เราก็จะลิงก์ไปที่หน้าห้างทองพลอยกนกนะคะ ค่ะ อันที่สองสถานที่ตั้งนะคะ เราก็จะลิงก์ไปที่ Google Map ค่ะ แล้วโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นมันไม่แน่นอนค่ะ แต่ละวัน แล้วก็จะให้แอดมินตอบเองนะคะ ค่ะ list เมนูก็จะมีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แล้วก็กดบันทึกเลยนะคะ พอเราเสร็จ ค่ะ มันก็จะได้แล้วค่ะ
มาตามตัว card message กันนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็มันจะมีทั้งหมดนะคะ สินค้าแนะนำทั้งหมดนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ตัวสินค้าของเราทั้งหมดเราจะใส่ไว้แล้วนะคะ ก็คือเข้าตัวสินค้าค่ะ เอ่อถ้าเราจะเพิ่มเป็น card message ก็มาคลิกที่เพิ่ม card นะคะ แล้วก็แต่ว่า ของเราคือทำไว้เสร็จหมดแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ